สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยครับ VT Market กับ PROMOTION ใหม่นะ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex4You ครับนักลงทุน ตอนนี้เขามี PROMOTION เทรดดีมีรางวัลลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 50,000 US ดอลลาร์ใครสนใจนะครับรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะแอดไลน์ ID หาเจ้าหน้าที่คนไทยก็ได้เช่นเดียวกันครับ XM ครับนักลงทุนเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลย 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับ พาทุกท่านมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street ครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดลบ 1.02% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.65% ในขณะที่ NASDAQ ปรับตัวปิดลบมากที่สุดเลย 3.18% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 5 แล้วในวันพุธที่ผ่านมา ขณะที่ดัชนี NASDAQ ดิ่งลงกว่า 3% หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อสูงกว่าคาดการณ์ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค พุ่งขึ้น 8.3%ในเดือนเมษายนเมื่อเทียบแบบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 8.1%แต่ก็ต่ำกว่าระดับ 8.5%ในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2524 ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานนะครับนักทุนซึ่งไม่รวมหมวดอาหารและก็พลังงานเนี่ยพุ่งขึ้น 6.2%ในเดือนเมษายน เมื่อเทียบรายปีสูงกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 6%แต่ต่ำกว่าระดับที่นักวิเคราะห์ขออภัยครับแต่ต่ำกว่าระดับ 6.5%ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งยังถือว่าเป็นระดับสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2525 คุณวิล คัมพนอลนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท FHN Financial กล่าวว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่พุ่งขึ้นรวดเร็วกว่าสัญญาณที่คาดกันเอาไว้เนี่ยซึ่งจะเปิดทางให้เฟดใช้เป็นเหตุผลในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นและก็รุนแรงขึ้น โดยก่อนหน้านี้ธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.5% ในการประชุมเดือนมิถุนายน แต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะทำให้เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 0.75% ในการประชุมเดือนดังกล่าว นอกจากนี้ตลาดยังคงถูกกดดันจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี พุ่งขึ้นทะยานเหนือระดับ 3% เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อสูงกว่าคาดการณ์โดยพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีนะครับถือว่าเป็นพันธบัตรที่ใช้อ้างอิงในการกำหนดราคาของตราสารหนี้ทั่วโลก ซึ่งรวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนอง หากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้บริษัทต่างๆเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้น จากการชำระหนี้ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทเหล่านี้ลดการลงทุน และก็ลดการจ่ายเงินปันผลให้แก่นักลงทุนครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ข่าวสารของราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับ คือที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบก็ขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรมาดูกันครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปรับตัวพุ่งขึ้น 6% ยืนในระดับ 105 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งในวันพุธที่ผ่านมาหลังมีรายงานว่าการขนส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปโดยผ่านทางยูเครนนั้นเนี่ยมีปริมาณที่ลดลง เนื่องจากยูเครนปิดเส้นทางหลักในการลำเลียงการขนส่ง โดยนักลงทุนมองว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะยิ่งทำให้ตลาดน้ำมันโลกเผชิญกับภาวะตึงตัวมากยิ่งขึ้นครับ สัญญาน้ำมันดิบทะยานขึ้นหลังมีรายงานว่ายูเครนได้มีการปิดเส้นทางหลักในการลำเลียงการขนส่งก๊าซไปยังยุโรปจากรัสเซีย โดยอ้างว่าเป็นเพราะว่ากองกำลังทหารของรัสเซียเนี่ยเข้าแทรกแซงซึ่งส่งผลให้การส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปมีปริมาณลดลงราว1 ใน 4 เมื่อวานนี้ และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่การลำเลียงก๊าซเนี่ยหยุดชะงักลงนับตั้งแต่รัสเซียใช้กำลังทหารบุกโจมตียูเครนครับที่ผ่านมานะครับยูเครนยังคงเป็นเส้นทางสำคัญในการส่งออกก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรป โดยเส้นทางที่ยูเครนสั่งปิดครั้งนี้ ปกติจะใช้ขนส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปในปริมาณ 8% ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งไปยังออสเตรีย อิตาลี สโลวาเกีย แล้วก็ชาติอื่นๆในยุโรปตะวันออกครับทุกท่านนอกจากนี้นะครับสัญญาน้ำมันดิบยังได้รับแรงหนุนจากคาดการณ์ที่ว่าตลาดน้ำมันโลกเนี่ยจะเผชิญกับภาวะตึงตัวมากขึ้นหากสหภาพยุโรปบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับนักลงทุนในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำก็ยังคงมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมราคาทองคำนะครับปิดบวกไป 12 เหรียญหลังจากที่นักลงทุนเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยในเคสที่เงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นกว่าคาดการณ์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับนี่คือข่าวล่าสุดอย่างไรก็ตามครับเรายังคงให้มุมมองเหมือนเดิมหากว่าดัชนีในตลาด Wall Street ยังคงปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องเลยนะครับก็ขอให้ระวังการเทขายทำกำไรของราคาทองคำด้วยเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำเหมือนจะวิ่งสวนกันกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ